ผมลักษณ์ราชสีห์ โหรฟันธง วันนี้ผมจะมาเปิดความลับศาสตร์แห่งดวงดาวกับเบอร์มือถือ ด้วยประสบการณ์ด้านโหราศาสตร์กว่า 30 ปีของผม ครั้งแรกจาก ทรูมูฟ เอช กับการออกแบบโปรแกรมโหราศาสตร์คำนวณผูกดวงวางลัคนา ลงลึกถึงวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและสถานที่เกิด คำนวณตามลัคนาราศีเพื่อหาเบอร์ดี เป็นเบอร์ฟันธงเฉพาะคุณ พร้อมรับคำแนะนำจากผม
เปลี่ยนเป็นเบอร์ฟันธง 5G เฉพาะคุณ จาก ทรูมูฟ เอช เสริมหน้าที่การงาน เสริมมงคลความรัก เสริมโชคลาภโดยอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์พร้อมแพ็กเกจรายเดือน 5G Ultra Max Speed 9 มิถุนายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564 สมัครได้ที่เว็บ True Store หรือ True Shop
เลือกเบอร์ฟันธงเฉพาะคุณวันนี้ต้องที่ ทรูมูฟ เอช เท่านั้นฟันธง